ผู้ที่สูงวัยและอยากเป็น Super Ager เราจะต้องใส่ใจ หก อย่างต่อไปนี้
ฉันรู้ว่าเธอต้องการสิ่งใด พร้อมจะให้สิ่งดีกับเธอ อาจไม่สวย
หก อย่างที่ว่านี้มันเรียกว่า หนึ่ง นอและ ห้า อ ครับ มาเริ่มกันตั้งแต่นอตัวแรกและตัวเดียวในที่นี้เลย นั่นก็คือนอน นอนเนี่ยนะฮะมันช่วยทำให้มีการเคลียร์ขยะในสมอง มีการจัดเก็บหน่วยความจำระยะสั้นระยะยาวให้มันเป็นที่เป็นทาง มีการ recharge พลังงานให้สมอง ซึ่งสมองเนี่ยใช้พลังงานถึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดที่ร่างกายใช้ การนอนหลับลึกช่วยให้ growth hormone หลั่งออกมา มันก็จะไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยยืดอายุการใช้งานให้อวัยวะของเรา การนอนที่ดีทำให้สมองปลอดโปร่ง จิตใจแจ่มใสเบิกบานมองโลกในแง่ดี ช่วยทำให้อารมณ์ของเราไม่ขุ่นมัว ฉะนั้นการนอนที่ดีเป็นส่วนสำคัญมาก ใครที่นอนไม่ดีอารมณ์ขุ่นมัว มูดสวิง โอ้โห คือร่างกายไม่ได้พักผ่อนปุ๊บเนี่ย จิตใจก็พัง อารมณ์ก็เซ็ง ฮอร์โมนก็หลั่งไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย โดนกระทบไปหมดเลยนะครับ หัวข้อที่สองครับ อาหาร ผมเน้นย้ำเลย ผมเน้นง่ายๆ อาหารนะ อย่ากิน dead food dead food ก็คืออาหารผ่านกระบวนการ กระบวนการอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้เราเก็บอาหารนั้นไว้ได้นาน dead food เนี่ย แบคทีเรียกับเชื้อราไม่ชอบ มันก็เลยไม่มากิน มันก็เลยอยู่ได้นานไง เพราะฉะนั้นไอ้ dead food หรือไอ้อาหารผ่านกระบวนการเหล่านี้ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ตามชั้นที่ไม่ต้องมีความเย็น เพราะว่าความสดของมันมันหายไปหมดแล้ว ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในถุง มันจะอยู่ในกล่อง มันจะอยู่ในกระป๋อง เพราะไอ้ของพวกนี้มันโดนเอาของดีไปหมด แล้วก็เติมสารเคมีให้ได้สารอาหารตามที่กฎหมายกำหนด แล้วเสร็จแล้วเราก็กิน เราก็ได้สารอาหารแบบเคมีเคมีไป หนำซ้ำเรายังได้ยากันบูดหรือสารกันบูดเข้าไปอีก อย่าลืมนะครับ อาหารที่มันมีสารเคมีเจือปนอยู่เนี่ย ถึงแม้เขาผู้ผลิตเนี่ยเขาทำตามกฎหมายกำหนดเนี่ย แต่ถ้าคุณกินบ่อยๆ กินไปเรื่อยๆ กินมันทุกวัน ตับไตของคุณเนี่ยจะต้องทำงานหนักมากในการขจัดสิ่งแปลกปลอมสิ่งที่ไม่โอเคกับร่างกายเนี่ยออกไป คุณจะทำให้ตับไตทำงานหนักเพื่อ เพราะฉะนั้น dead food เลี่ยงได้ให้เลี่ยง อะไรก็ตามที่เป็นอาหารที่มันมาจากธรรมชาติ เห็นรูปร่างหน้าตาของมันอยู่ เป็น fresh food คืออาหารสด นั่นคือสิ่งที่เราควรทานนะครับ ต่อไปครับ อากาศ สองประเด็น ประเด็นแรก อากาศเนี่ยจะต้องดีมีคุณภาพ คือไม่มีฝุ่น ไม่มีละอองเคมี ไม่มีกลิ่น ไม่มีควันนะฮะ กลิ่นควันฝุ่นเนี่ยเป็นสามอย่างที่ต้องเลี่ยง เพราะสามอย่างเนี้ยมันสามารถเป็นตัวกระตุ้น และทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันออกมาเพื่อต่อต้านไอ้สิ่งแปลกปลอมที่เข้ามา ถ้ามีภูมิคุ้มกันออกมาเยอะๆบ่อยๆ ความเป็นไปได้ก็คือเราจะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง เพราะภูมิคุ้มกันมันออกมาเรื่อยๆ สุดท้าย เอ๊ะ ทำไงดีวะ ทำลายตัวเองซะเลย นี่คือสิ่งที่หลายคนเป็นกับกลิ่นควันฝุ่น ต่อจากนั้นอากาศอีกแง่หนึ่งคือวิธีการหายใจของเรา ใครที่หายใจแบบว่าหายใจเข้าแล้วเขม่วท้อง คุณจะต้องระวัง ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อไปแนวโน้มการเป็นมะเร็งในปอดสูง เพราะว่าคนที่หายใจเฉพาะด้านบน ลมหายใจจะเข้าไปแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของปอดเท่านั้น การหมุนเวียนอากาศของปอดไม่มากพอ โอ้ แล้วพอออกซิเจนเข้าปอดน้อยเกินควรนะ มันก็รวนในระบบร่างกายต่างๆ ระบบเลือด ระบบการทำงานของหัวใจบ้าบอคอแตกอะไร เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นฝึกหายใจกันดีๆ นะฮะ สามารถดูได้คลิปโยคะกับครูออฟนะฮะ ใน playlist โยคะกับครูออฟเนี่ย มีเรื่องของการหายใจเยอะแยะเลยหลายคลิป ลองไปดูคลิปชื่อหายใจอย่างไรให้อายุยืน คลิปนี้ดีมาก เบสิกมากๆ แล้วทุกคนควรใส่ใจ ต่อไปครับ อารมณ์ อารมณ์เนี่ยมันเป็นทั้งเหตุและผลนะ ถ้าเราดูแลอารมณ์ของเราให้ดี อารมณ์ของเราก็จะดีไปด้วย นั่นคือเหตุและผลอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าเราจะต้องฝึกให้ใจของเราเนี่ยมันเข้มแข็ง มีอารมณ์ภายนอกอะไรมากระทบใจของเราอย่ากระเทือน ฉะนั้นพยายามรักษาใจให้อยู่ในขอบเขตของชีวิต อย่าปล่อยให้ใจแล่นออกไปนอกขอบเขตของชีวิตตัวเอง แล้วเข้าไปรองรับขอบเขตของชีวิตคนอื่น เข้าไปคิดแทนคนอื่น เข้าไปเป็นทุกข์แทนคนอื่น เข้าไปสงสารคนอื่น แบบนี้เราเป็นทุกข์เอง หรือบางครั้งเวลามีใครมาพูดกระทบใจเรา โอ้ยเรานะ ติดค้างข้องใจอยู่กับคำพูดของเขา เขานอนหลับไปแล้ว เรายังยั่วอยู่เลย อย่างนี้เกิดอะไรขึ้น ใครเสียเปรียบ เราเสียเปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของอารมณ์ต้องบริหารจัดการให้ดี อยู่ในขอบเขตของชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องออกไปนอกขอบเขต สบายใจ คนเป็นพ่อเป็นแม่ นะฮะคนเป็นพ่อเป็นแม่ขอให้ลองพิจารณาคำพูดนี้ คำพูดนี้ผมได้รับการสั่งสอนมาจากผู้รู้ท่านหนึ่งท่านบอกว่าหน้าที่ของพ่อแม่ คือชี้ผิดบอกถูก หน้าที่ของลูกคือทำให้พ่อแม่สบายใจ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันชี้ผิดบอกถูกกับมันทำให้พ่อแม่สบายใจมาอยู่ด้วยกันได้มันโอเคมากๆแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ บางครั้งคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องปล่อยให้ลูกเขาคิดเขาทำในขอบเขตของชีวิตของเขาเพราะเราไปยุ่งกับเขามากบางทีเกิดความขัดแย้งก็ได้นะครับ ต่อไปครับ ออกกำลัง ออกกำลังมีอยู่ทั้งหมดสามแบบนะอย่าคิดแค่ว่าออกกำลังกายเท่านั้น อีกสองแบบที่ว่านั้นก็คือออกกำลังใจและออกกำลังลมปราณ การออกกำลังกายเนี่ย สำหรับผู้ที่สูงอายุ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือต้องเพิ่มความสามารถและความแข็งแรงของปอดและหัวใจ โดยเฉลี่ยทุกๆสิบปีหลังจากเราอายุสามสิบความสามารถในการเอาออกซิเจนเข้าปอดมันจะลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเมื่อเราสูงอายุขึ้นเราต้องออกกำลังกายแบบแอโรบิกมากขึ้นแอโรบิกแปลว่า with air คือเอาอากาศเข้าร่างแล้วเอาออกซิเจนมาเจอกับไขมันแล้วผลิตพลังงานขึ้นมาให้มากขึ้นถ้าเราทำแบบนั้นมากขึ้นหัวใจแข็งแรงมากขึ้นปอดแข็งแรงมากขึ้นออกซิเจนเข้าร่างมากขึ้นแล้วมันจะดีกับไม่ใช่แค่ปอดและหัวใจเท่านั้นเลือด การไหลเวียนของเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองและส่วนต่างๆของร่างกายดีหมดเลยเพราะฉะนั้นสุขภาพกายและใจดีหมดเลย ต่อไป ออกกำลังใจ หัดฝึกสติอันนี้มันเกี่ยวโยงกับเรื่องของอารมณ์เรื่องของจิตใจเลยนะครับการที่เราหัดฝึกสติเช่นสังเกตใจ วอกแวกเมื่อไหร่ตามให้ทันหยุดคิดแล้วสังเกตใจต่ออย่างเงี้ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแยกแยะได้ว่า ความคิดนี้มันโอเคนะ คิดกับมันต่อไปได้ มันเป็นความคิดสร้างสรรค์นะ ความคิดนี้ไม่โอเคนะมันเป็นความคิดที่ทำลายที่มันบั่นทอนจิตใจมันทำให้เราอารมณ์ไม่โอเคอย่างนี้เป็นต้นถ้าเราฝึก แยกแยะความคิดความคิดไหนดีความคิดไหนไม่ดีตามทันความคิดความคิดที่ไม่ดีหยุดคิดเอามันทิ้งไปอย่างนี้จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆออกกำลังลมปราณอย่างที่เรียน เรา คือ ผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับคลิปบางคลิปเนี่ยนะบอกว่าออกกำลังลมปราณเนี่ยเป็นสิ่งที่คนสนใจมันน้อยที่สุดเพราะว่าเราเนี่ยเกิดมาไม่กี่วินาทีเราก็ถูกกระตุ้นให้หายใจแล้วดังนั้นเราเคยชินกับมันเราคุ้นชินกับมันจนเราลืมใส่ใจ แต่จริงๆแล้วถ้าเราสามารถนอนหรือนั่งแล้วหายใจให้มันเข้าไปถึงท้องน้อยเช่นที่เขาบอกว่าหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบ การหายใจเข้าท้องป่องเท่ากับเป็นการปล่อยให้อวัยวะช่องท้องมันยื่นออกมา พออวัยวะช่องท้องยื่นออกมากระบังลมก็ตกลงกระบังลมตกลงปุ๊บถุงปอดก็ห้อยลงมาถุงปอดห้อยลงมาก็แปลว่าปอดมีปริมาตรมากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนี่คือตัวอย่างของการทำ yogic breathing คือหายใจมันทั้งระดับอกชายโครงและ abdominal หรือระดับท้องนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาออกซิเจนเข้าปอดได้มากขึ้นสุดท้ายครับอุจจาระ อุจจาระที่ดีต้องมีลักษณะห้าอย่าง เหมือนกล้วยหอมลอยน้ำได้ลายเหลืองทองดองไม่เหม็นเห็นเป็นประจำ ห้าอย่างนี้ถ้าคุณถ่ายอุจจาระออกมาแล้วมันเหมือนกล้วยหอม แสดงว่าคุณทานอาหารหลากหลายพอดื่มน้ำเพียงพอ ลอยน้ำได้แสดงว่าคุณทานไฟเบอร์มากพอมันจะมีกากใยและทำให้อุจจาระเนี่ยมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำถ้าคุณอุจจาระออกมาแล้วมันลายเหลืองทองแสดงว่าอาหารที่คุณทานเข้าไปนอกจากหลากหลายแล้วมันยังมาจากพืชเยอะมาจากเนื้อสัตว์น้อยโดยเฉพาะเนื้อสัตว์ใหญ่ซึ่งเชื่อได้ว่าสารก่อมะเร็งจะลดลงอ่าเพราะเนื้อสัตว์ใหญ่มันมีอะดรีนาลีนมันเป็นสารก่อมะเร็งมันเป็นฮอร์โมนที่เกิดจากความกลัวสุดขีดเพราะมันกำลังจะโดนฆ่าแล้วมันหลั่งออกมาไม่โอเคมันเป็นสารก่อมะเร็ง ดองไม่เหม็น สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อเราทานอาหารเข้าไปเราควรจะถ่ายออกมานะฮะถ้าเกิดสมมุติกลิ่นของอุจจาระออกมาแล้วมันเหม็นเน่า มันเหม็นแบบแก๊สไข่เน่าเหม็นเปรี้ยวหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้ไม่โอเคต้องย้อนกลับไปพิจารณาดูว่าที่ผ่านมากินอะไรไปบ้าง สุดท้ายเห็นเป็นประจำ อุจจาระที่ดีเราต้องเห็นมันเป็นประจำทั้งในเชิงของความถี่เช่นมาทุกวันนะหรืออย่างอย่างแย่นะก็มาวันเว้นวัน มาสามวันทีนี้ไม่โอเคละมันสามารถมีของบางอย่างที่ถูกดูดซึมย้อนกลับเข้าร่างกายแล้วทำร้ายร่างกายได้ กับช่วงเวลาที่มา ถ่ายอุจจาระตอนเช้าก็ถ่ายเช้าเป็นประจำถ่ายอุจจาระตอนกลางคืนก็ถ่ายกลางคืนเป็นประจำไม่ว่าการอันนี้ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิต แต่สิ่งสำคัญคือมันควรจะมาในช่วงเวลาเดิมๆเพื่อให้ร่างกายจดจำเป็นการเทรนร่างกายเป็นการเทรนสมองแล้วมันก็จะได้ทำเป็นกิจวัตรแล้วร่างกายก็จะได้ไม่รวน หกอย่างครับนอนอาหารอากาศอารมณ์ออกกำลังและอุจจาระคือสิ่งที่ใส่ใจกินอยู่เป็นขอเรียนเชิญทุกท่านนำไปพิจารณาแล้วเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน เพื่อเราจะได้เป็น Super Ager และอายุยืนไปด้วยกันสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ